นครพนม kickoff เชิงรุกทั้ง สิบสอง อำเภอ ตรวจค้นหาเชื้อโควิด เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และเตรียมเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวช่วงออกพรรษา รอมาตรการคลายล็อก ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันในจังหวัดต่ำกว่า สิบ ราย เป็นระยะเวลากว่า สอง สัปดาห์แล้ว จะเน้นท่องเที่ยว New Normal ช่วงออกพรรษา งดประกวดไหลเรือไฟ จัดแค่ตามประเพณีโบราณ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงเรียนเทศบาล สี่ ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วย นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญา นายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม และงานสาธารณสุขเทศบาลเมืองนครพนม ได้ออกหน่วยให้บริการในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยใช้วิธีการตรวจ Antigen Test Kit ให้กับบุคลากรครู พนักงานร้านอาหาร สถานประกอบการต่างๆ และประชาชนทั่วไปที่สนใจจะเข้าขอรับการตรวจหาเชื้อ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นการตรวจเชิงรุก เพื่อเตรียมความพร้อมในส่วนของการเปิดภาคเรียน และเตรียมการที่จะเปิดเมือง หากทางรัฐบาลมีมาตรการผ่อนคลายออกมา
ก็ที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็น เป็นวัน kick off นะฮะเป็นการรณรงค์นะครับตรวจค้นหาเชื้อในเชิงรุกของจังหวัดนครพนม คือในในช่วงนี้นะฮะต้องกราบเรียนว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยต่ำสิบมานะฮะต่ำกว่าวันละสิบคนเนี่ยบางวันก็ไม่มีเลยมาเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อความไม่ประมาทแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการที่เราจะผ่อนคลายมาตรการแล้วก็เปิดเมืองในการที่จะรับนักท่องเที่ยว เราก็เลยเปิดให้มีการตรวจหาเชื้อในเชิงรุก โดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค นะครับ ซึ่งเรามีเจ้าที่นะฮะทางกองสาธารณสุขของเทศบาลเมืองนครพนม มาให้บริการ สำหรับกลุ่มเป้าหมายก็มีทั้งครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าเราจะเตรียมก่อนที่จะทำการเปิดทำการเรียนการสอนนะครับมี น้องๆจากร้านอาหารนะครับซึ่ง เป็นการตรวจเช็คนะครับแล้วก็ เจ้าที่อสมนะครับเป็นการตรวจเช็ค ในเชิงรุกเพื่อที่จะค้นหา ผู้ติดเชื้อนะครับ เราตรวจไว เจอไวนะครับเราก็แก้ไขปัญหาได้ง่าย ตรวจช้าเจอช้าโรคมันก็ลุกลามบานปลายควบคุมแก้ไขปัญหาลำบาก เราก็จะใช้วิธีเนี้ย คือนครพนมเนี่ย จัดให้มีการค้นหา ผู้ป่วยในเชิงรุกโดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยทุกหมู่บ้านเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะทำไม่ไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านเท่านั้นสถานประกอบการต่างๆด้วยนะครับเราก็ให้แต่ละอำเภอไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคมป์คนงานสถานประกอบการร้านอาหารห้างต่างๆร้านสะดวกซื้อรวมทั้งตลาดสดนะครับแล้วก็ชุมชนแออัดนะครับเพื่อเป็นการ พูดง่ายว่ากวาด บ้านเมืองนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ หากรัฐบาลมีมาตรการผ่อนคลาย เมื่อไหร่นะครับเราก็พร้อมที่จะทำการเปิดเมืองเพื่อให้ให้การควบคุมโรคเนี่ยมันควบคู่ไปกับเรื่องเศรษฐกิจ
การออกให้บริการตรวจหาเชื้อพร้อมกันทั้ง สิบสอง อำเภอ เป็นการเตรียมความพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครพนมถือว่าสถานการณ์ดีขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่พันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย กำลังรักษา หกสิบแปด ราย กลับบ้านวันนี้ สิบห้า ราย รวมเสียชีวิตสะสม ยี่สิบเจ็ด ราย ถ้ามีมาตรการคลายล็อกจะมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทันทีค่ะ